สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ ต้อมมาที่สุสานบรรพบุรุษ ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ จะมาปลูกดอกไม้ช่วงฤดูร้อนนะคะ จริงๆแล้วดอกไม้ช่วงฤดูร้อนต้นฤดูต้อมปลูกแล้วนะคะเป็น ชื่อดอก อวอกิเดีย ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อนดอกไม้ครั้งแรกที่ปลูกนะคะแต่พอ มา ผ่านการเวลามาได้สักระยะหนึ่งคือเข้าเดือนเดือนหกนะคะเข้าเดือนหก ก็ต้องเปลี่ยนดอกไม้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ดอกตัวนี้นะคะพอเข้าช่วงฤดูฝนมากๆเขาก็จะร่วงโรยก็จะไม่สวยเพราะว่า มันจะแก่นะคะท่านผู้ชมคือพอเขาเป็น เป็นดอกเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นเมล็ดนะคะถ้าเราไม่มาคอยตัดแต่งเอาเมล็ดออกดอกก็จะไม่ค่อยออกนะคะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นดอกไม้ที่เป็น เจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝนแต่เราก็ต้องปลูกช่วงนี้เพื่อที่จะให้ รากของดอกไม้ได้ขยายนะคะเพื่อที่จะได้ เจริญเติบโตได้ดี ในการ ปลูกดอกไม้ที่สุสานโดยปกติทั่วไป ต้องนั่งยองๆนะคะโดยปกติทั่วไป ต้อมจะปลูก ในปีหนึ่งก็จะประมาณสามครั้งค่ะคือช่วงต้นฤดูร้อนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มา ถัดมา จากช่วงฤดูร้อนมากลางๆฤดูก็คือตัวนี้นะคะคือดอกสีแดงที่ต้อมยกมาแล้วก็จะประมาณเดือน เดือนสิบปลายเดือนหรือเดือนสิบเอ็ดนะคะเราก็จะเปลี่ยนดอกไม้อีกชุดหนึ่งคือจะเป็น ดอกไม้ ที่ไม่มีดอกนะคะเป็นไม้ประดับสำหรับฤดูหนาวค่ะ เอามาปลูกแล้วก็จะใช้พวกกิ่งต้นสนนะคะมาปูตกแต่งรอบๆเหมือนกับเราตกแต่ง เทศกาลคริสต์มาสนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำสูงนะคะท่านผู้ชมเอามาตกแต่งตามพื้นดินหน้าป้ายสุสานอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นการการมาปลูกดอกไม้ที่นี่นะคะก็เป็นการเคารพระลึกถึงบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งช่วงนี้ดอกไม้ทุกสุสานก็จะสวยงามมากลูกหลานก็จะมาปลูกให้ เป็นการ เคารพระลึกถึงบรรพบุรุษผู้จากไปนะคะ ค่ะก็อีก ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็จะเป็น เทศกาลยุหนุต ซึ่งเป็นเทศกาลที่ สนุกสนานแล้วก็มีความสำคัญของประเทศฟินแลนด์ประชาชนฟินแลนด์มากนะคะ จะเป็นวันที่แบบทุกคนมีความสุขสนุกสนานออกไป พบปะสังสรรค์ดื่มเที่ยวเล่น ไปบ้านพักตากอากาศร้องรำทำเพลงปิ้งย่างสนุกสนานกันมาก ซึ่งเป็นว่ากันว่าเป็นช่วงฤดูที่แบบ ไม่มืดนะคะพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วก็คนจะสนุกสนานกันทุกบ้านถ้าจะเปรียบเมืองไทยเราก็เหมือนเทศกาลใหญ่ๆอย่างสงกรานต์ประมาณนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวต้องปลูกดอกไม้ก่อนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ต้องจำเป็นจะต้องจะต้องเอาออกนะคะ เพราะว่า จะได้เอาอันใหม่ปลูก อ้าวยกไม่ได้เดี๋ยวขอกองไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กองไว้ก่อนนะคะต้องทำความสะอาดให้ก็น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมยังสวยอยู่ค่ะ บางคนเขาก็จะเอาไปปลูกที่บ้านกันนะคะ แต่ส่วนมากก็จะทิ้งที่นี่คือเขาจะมีมีที่ให้ทิ้งนะคะท่านผู้ชม ดอกไม้ก็ยังสวยอยู่นะคะแต่ก็จำเป็นจำเป็นต้องเอาออกค่ะ อันนี้อย่างเป็นกระถางนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะยังสวยอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องขอวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นดอกที่พี่สาว พี่สาวของแฟนเขาซื้อมาปลูกไว้ก่อนแล้วนะคะ ต้อมก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก ก็ช่วยช่วยกันดูแลค่ะ ในบางคนที่เขา ลูกหลานอยู่ไกล เขาก็ไม่ได้มาดูแลเขาก็จะมีแบบ จ้างดูแลเป็นรายปีนะคะท่านผู้ชมคือทางเจ้าหน้าที่โบสถ์ก็จะมีพนักงาน มาดูแลค่ะ มาคอยปลูกดอกไม้รดน้ำตัดหญ้าให้นะคะ ลองดูก่อนเนาะ ว่า เป็นยังไงเอ่ย วางแผนก่อนนะคะ โอ้ลืมสวัสดี สวัสดีแต่ท่านผู้ชมลืมสวัสดีบรรพบุรุษ สวัสดีค่ะป๊าป๊ามาม้ายาลิโมและอุกกิมุมมีวันนี้ต้อมมาปลูกดอกไม้ให้นะคะ ลืมเลยค่ะมัวแต่สวัสดีท่านผู้ชมคุยกับท่านผู้ชม ป่านนี้แม่ย่ามองค้อนแล้ว แม่ย่าต้อมดีดีนะคะน่ารัก ชอบคนไทย ทำอาหารไทยๆบางครั้งกลิ่นมันแรงค่ะ บอกโอ้ยแม่ขอโทษนะคะมันเหม็นไอตีขอโทษนะคะเหม็น เขาก็บอกไม่เป็นไรเหม็นดี น่ารักค่ะแม่ย่าน่ารัก ก็อยู่ ได้อยู่ดูแล แม่ย่ามาหกปีนะคะ แล้วท่านก็มาจากไปหกปีครึ่งแต่สำหรับพ่อปู่นี่ ต้อมไม่ทันไม่ไม่ไม่ทันได้มาได้เจอนะคะไม่ทันได้เจอ เพราะว่าท่านเสียก่อนก่อนที่ต้อมจะมาประมาณ ประมาณหกเดือนค่ะ ต้อมมาฟินแลนด์เมื่อ ปลายปีสองพันเจ็ด แต่ป๊าป๊าเสีย ปีสองพันหก เสียก่อนที่ต้อมจะเจอ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมคือประมาณ ช่วงที่ต้อมมาอยู่ปีแรกเลย เวลาตอนนั้นประมาณสามทุ่ม ต้อมมาปลูกดอกไม้ที่เนี่ยค่ะมาคนเดียวแล้วก็บังเอิญวันนั้น มันสามทุ่มไม่มืดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า ไม่มีคนค่ะไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียวต้อมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมวันนั้นถึงไม่มีคน ก็มาปลูกดอกไม้แล้วก็คิดในใจเนาะตามประสาลูกหลานไทยที่ เอ่อ มาบ้านพ่อปู่แม่ย่า ก็ต้องพูดต้องคุยต้อมก็คิดในใจว่าเออพ่อนะ ตอนนั้นแม่ยังไม่เสีย ต้องมาปลูกดอกไม้ให้นะ เป็นลูกเป็นหลาน ขอให้พ่อคุ้มครองดูแลต้อมด้วยนะ แล้วก็สัญญาว่าเราจะรักและดูแลกัน หมายถึงลูกชายลูกชายของของของพ่อ นะคะจะรักดูแลกัน เป็นคู่ทุกข์คู่ยากช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลกันพ่อไม่ต้องห่วงนะซึ่งซึ่งต้อมนึกในใจคือสัญญากับเขาอย่างนั้นนะคะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ เมื่อสมัย สิบสอง ปีก่อน โทรศัพท์ ก็คงจะเพิ่งจะเริ่มมีเอ่อมีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ ซึ่งต้อมก็ยังใช้อะไรไม่เป็นนะช่วงนั้น ต้อมก็ใส่ใส่กระเป๋าเสื้อนะคะ ต้อมก็นั่งปลูกต้นไม้ไป ซึ่งกระเป๋าเสื้อต้อมน่ะ มันไม่มีโอกาสที่มือต้อมจะไปกระแทกอย่างนี้นะคะ อยู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาเป็นภาษาฟินแลนด์ว่า Vastaanottaja ei käytä puhelin คือดังขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นต้อมไม่รู้ความหมาย แต่ตอนนี้รู้ความหมายก็คืออ โทรศัพท์เบอร์นี้เจ้าของไม่สามารถใช้ได้แล้วประมาณนั้นนะคะ คือแปลเป็นไทย ต้อมตกใจค่ะ ตกใจแต่แบบไม่ไม่ไม่กลัวนะคะ ก็เลยบอกโอ๊ยป๊าป๊า อย่าทำอย่างนี้สิ ไม่ได้กลัวนะคะ แต่หนูตกใจ อันนี้คือพูดเลยค่ะ พูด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 ดังเลยว่าป๊าป๊าอย่าทำอย่างนี้นะ หนูไม่ได้กลัวหรอกแต่หนูตกใจ คือ โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ คุยมากเห็นไหมคะท่านผู้ชม ป๊าป๊าขำแน่เลยเนี่ย โทรศัพท์ โทรศัพท์ล้มค่ะ ป๊าป๊าต้องมาปลูกต้นไม้ให้นะคะ ต่อต่อค่ะท่านผู้ชมใกล้จะเสร็จละ มันก็เลยเป็นอะไรที่ อืม แปลกๆนะคะ คืออะไรมันจะมันจะเหมาะสมเหมาะเจาะขนาดนั้นในเวลานั้นนะคะ แต่ต้อมก็มีความรู้สึกว่า เหมือนกับ เขาเขารับรู้นะ เพราะว่ามีหลายคน มีหลายคนที่อยู่ที่เนี่ย เขาจะพูดว่าเนี่ยต้อมถ้าป๊าป๊าอยู่นะเขาจะต้องรักเธอมากเลย เธอขยันมากป๊าป๊าชอบคนขยัน ขยันแล้วก็ เหมือนกับว่า ถ้าเป็นงานอะไรเนี่ย เธอสามารถ แก้ปัญหาแล้วก็มองมองงานทะลุอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยก็เลยมีคนบอกว่า ป๊าป๊าน่ะ ต้องชอบเธอแน่นอนเลย ถ้าได้เจอ แต่ก็น่าเสียดายที่ต้องไม่มีโอกาสได้เจอท่าน แต่แม่ก็ไม่เป็นไรเนาะได้ได้มาดูแลสุสานท่าน เป็นไงคะป๊าป๊ามาม้าดอกไม้ต้องปลูกให้สวยไหมคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่มาช่วยต้อมปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ที่บ้านแล้วก็ยังมาช่วยปลูก ดอกไม้ที่สุสานอีก ขอบคุณมากๆค่ะ บ้าน ทุก ทุกครอบครัวนะคะ ลูกหลานก็จะมาดูแลแล้วก็ช่วงนี้ก็จะปลูก สุสานที่นี่ไม่น่ากลัวนะคะ ท่านผู้ชม สวยงามด้วยซ้ำไปค่ะ สุสานตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ มีคุณปู่ทวด คุณย่าทวด แล้วก็คุณปู่ซึ่งเป็นเป็นพ่อสามีต้อม แล้วก็ คุณแม่สามีต้อมนะคะ แล้วก็มีพี่ชายของสามีต้อมนะคะ คือคืออยู่ตรงนี้นี่ห้าห้าคนนะคะ ที่นี่นะคะท่านผู้ชม การจัดการ การจัดการการดูแลเขาก็จะมี มีแผนที่ มีรายละเอียดว่าเออสุสานตรงนี้ ฝังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วก็จะฝังในอีก ครั้งต่อไป อีก อีกกี่ปี เขาจะมีรายละเอียด อย่างนั้นนะคะ คือไม่สามารถที่จะฝังฝังได้ตลอดเลยถ้ายังไม่ครบ ไม่ครบอ่า เวลาที่เขากำหนดไว้ ก็เหมือนกับว่าเอ่อ ล่างแล้วก็ โลงไม้จะยังไม่ย่อยสลายนะคะต้องคิดว่านะคะก็ไม่ได้ถามรายละเอียด เจ้าหน้าที่เพราะว่า อย่าง อย่างอย่างปู่ทวดย่าทวดแล้วก็ป๊าป๊าหม่าม้าเนี่ยก็จะคือฝังทั้งโลงนะคะแต่สำหรับคุณลุงซึ่งเป็นพี่ชายที่มีป้ายเล็กๆตรงนี้คืออันนี้ไม่ได้ฝังล่างนะคะ เอ่อ เอาไปเผาค่ะเอาไปเผาก็จะมีสถานที่เผาเผาแล้วก็เอาเถ้ากระดูกมาฝังที่นี่นะ เดี๋ยวต้องรดน้ำก่อนนะคะปลูกเสร็จแล้ว ล้างฝุ่นละอองนะคะ สาหลงสาลาย แล้วก็บางทีก็อาจจะมีขี้นก โอเค สวยงามแล้วนะคะป๊าป๊ามาม่าอุกิมมมีแล้วก็คุณลุงยาละโม ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ต้อมปลูกดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินนะคะ ท่านผู้ชม และขอขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๊าป๊ามาม่า ต้องกลับไปทำงานต่อแล้วนะคะ อุกิมุมมียลุงดำโม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ